ต้องเลยนะ
เอาออกมาดูออกมาดู
มีอุปกรณ์เซฟด้วยทั้งให้
อีกอย่างแต่ลูกและแม่มันอยู่ไหนอ่ะ
ที่เคี้ยวลายนี่อุปกรณ์เซฟก็มี เอาว่างลง ที่มัน มีอะไรนะ อ่ามายืนตรงนี้นะยืนตรงนี้ อ๋อดี
ไปมันลบยืนนะอาจารย์ตีไหม
อ่าเดี๋ยวพี่ได้เป็นวิดีโอนะนุ่มนุ่มได้เป็น
ยืนนะอาจารย์ตีไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเออ อ่า
เอาเบมือมา
เอาไป
เราปืนอยู่ไหนอ่ะ
มีไหมนะ
เอานี้นะ
ไม่ไม่มั่นใจอ่ะ มาก่อนเนี่ย
เซฟ ตัวดูนะนะ ซึ่งมันจะมีทุ่งแบงอยู่สองอัน อันนึงมันมีเศษ อ่า
ประมาณประมาณ
ประมาณ ประมาณนึงนะ นี่รู้ไหมเป็นอะไร มามาถามผมรู้ไหมไอ้ไร ใหญ่ เราอะรู้ไหม อืมถึง อ่าอันนี้ใครเป็นคนเอาไปเก็บ อืม ถึงเราอะเรารู้ไหม เราไม่รู้อะ
นี่ โอ้รถใกล้เต็มมัด มาเลยมาไม่รู้ผมหมายดมมาแล้ว
ไอ้ก็บอกชื่อนามสกุล ชื่อจริงนามสกุลจริงทีละคน
อ๋อนี่ชื่ออะไร
ทันสิริเรืองศรีค่ะ
บ้านเลขที่
หนึ่งสามเก้าหมู่ห้าตำบลทุ่งหวังอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
หมู่ห้านะเรานะอายุกี่ปี
สามสิบค่ะ
สามสิบปีนะ
โอเคครับ
เอาไปคนนอน
คนนี้ชื่ออะไร
วรวิทย์สุขสุขสุขระวัฒน์ครับ
ครับบ้านเลขที่
บ้านเลขที่ ยี่ ยี่สิบเอ็ดตับตับหนึ่งมันเอง
ครับอายุอะไรเลยตัว
อายุยี่ห้า
ครับนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจก่อนเรื่องครับยาเสพติดนะครับ
ครับ
ครับทำไมเห็นคนเข้ามาเยอะจังนี่เอ้าชื่ออะไร
วันนี้จ้า
เอาเลยเอาเลยเอา
อะไรนะ
วันนี้จ้าปานละ
เอาอยู่บ้านเลขที่อะไร
หนึ่งเจ็ดหมู่ห้า
โอเคนะ แล้วก็อายุเท่าไหร่แล้ว
สามเก้า
สามเก้านะ เอา แต่ละคนนะรู้ชื่อตัวเองกันไหม ครับนะไม่ปืนนะมาเร็วกันมันเป็นเขากำลังข่าวตรวจสอบพอดีนะผมข่าวเนี่ยอย่าว่ากันอย่าตูดกันเอาชื่ออะไรตัว
ธรรมนุ่น
นามสกุล
ลุงเรื่องครับ
อยู่บ้านเลขที่อะไรครับ
เลขที่เจ็ดสิบสอง
ธรรมนุ่นลุงเรื่อง
ครับอ่าตำเอ่อหมู่บ้านตำบล
หมู่แปดตำบลดุวังครับ
ครับโอเคอายุเท่าไหร่เลยตัว
อายุเจ็ดสิบสองครับ
ครับเอา
เปียซัดบินมาครับ
ครับ บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
แปดมุกตำบลหวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับ
ครับผมอายุเท่าไหร่เลยตัว
สามสิบเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ด
นอบัตรตัวดาวครับ
อยู่บ้านเลขที่อะไรครับ
สิบสามทับหนึ่งครับ
สิบสามทับหนึ่งตำบล
ตุวังครับอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
ครับอายุเท่าไหร่เลยตัว
เวียนครับ
ฮะ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดนะ
ผมปีต้านเต้ต้องครับ
ครับอยู่บ้านเลขที่อะไร
บ้านเลขที่เจ็ดสี่หมู่หนึ่งตำบลทุ่งวังอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับ
อายุเท่าไหร่เลยตัว
อ่าสามสิบเก้า
สามสิบเก้านะ ถึงไอ้คนที่ไอ้นี่ต่างมดต่างเพนนี่ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มา ตรวจสอบเรื่องการมั่วสุมยาเสพติดนะครับ ครับตอนนี้ก็ตรวจสอบเบื้องต้นแต่ละคนมีใครว่าเสพยามั้งใครไม่เสพบอกได้ตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไร คุยกันตรงๆลูกผู้ชาย เสพทุกคนใช่ไหม โอเคแค่นี้ครับ